หอมมากๆ ปูอยากให้โทรศัพท์มีจมูกจังเลยเนี่ย จะได้ รู้ว่ามันหอมขนาดไหนนะคะ มันน่ากินมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปูจะชวนทุกคนมาทำไส้กรอกอีสานกินกันเนาะ สูตรนี้นะคะ รับรองว่าถ้าได้ทำแล้วนะ จะติดใจนะคะ ตอนนี้ปูก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ก็ก่อนที่จะไปดูส่วนผสมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูเนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ปูต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำอาหารนะมันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ และอีกอย่างปูเป็นคนเหนือนะคะ ไม่ได้เป็นคนอีสานโดยตรง ถ้าทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของไส้กรอกอีสานยืนรอกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาไปทำตามรับรองได้นะคะ ว่าอร่อยแน่นอนเนาะ ก็จะมีนะคะพริกไทยขาวพริกไทยดำอย่างละ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีกระเทียมบดนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีลูกผักชีปูเอาไปคั่วนิดหน่อยนะ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีหมูปนมันนะคะ1กิโลนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็มีเกลือนะคะ เกลือนี่ปูใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเค็มมากก็ใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลปูใส่น้ำตาลตัดไป1ช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีข้าวปูใส่ไป1ถ้วยครึ่งนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็จะที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีไส้เนาะ เอาไว้ยัดนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปูขอเอา พริกไทย2พริกไทยเนี้ยแล้วก็ลูกผักชีไปบดก่อนนะคะ ใครจะตำก็ได้หรือจะบดก็ได้นะคะ เดี๋ยวปูขอตัวเอาไปบดแป๊บหนึ่งนะ ปูจะเอาทั้งลูกผักชีพริกไทยดำแล้วก็พริกไทยขาวนะ ลงไปบดด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้ปูก็บดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูก็จะเอามาใส่ในกระมังหมูเลยนะ ต่อไปปูก็จะใส่น้ำปลาเข้าไปเลยนะคะ กระเทียม เกลือค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลตามไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ ขยำจนหนืดเลยนะ นี่นะคะ พอขยำพอหนืดๆได้ประมาณนี้แล้วนะ เราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ขยำรวมกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าหมูมันหนืดเกินไปก็ใส่น้ำไปสักนิดนึงนะคะ นิดเดียวสัก1ช้อนโต๊ะพอ แล้วก็ขยำค่ะ โอเคปูก็พอแล้วนะ หลังจากนี้ก็เอาไปยัดไส้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมายัดกันนะคะ เดี๋ยวปูเตรียมไว้แล้วนะคะ วันนี้ปูจะยัดมือนะ ปูไม่ใช้เครื่องนะคะ ว่าเพราะปูทำแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือปูขี้เกียจล้าง <laughs> มาค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราก็จะมายัดไส้กรอกกันนะ แล้ววันนี้มีผู้ช่วยด้วย ก็คือสามีนะคะ คุณสามีมาช่วยนะคะ ดึง ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ปูจะไม่ทำแน่นนะคะ เพราะว่าเวลาแน่นเกินไปมันไม่อร่อยอ่ะ ในความรู้สึกของปูนะ
Was du?
นิก yes
Ja, ich ohne vorbereitet.
ใส่เข้าไป
Hm. Da passt noch nicht, muss noch ein bisschen mehr.
Ja, kein Problem. คนช่วยก็โอ๊ยเนาะ เพราะปูจะไม่ทำแน่นไง เดี๋ยวต้องไปมัดเป็นลูกอีก
Hm.
มีสามีก็บอกว่ามันมีลม มันมีลม ใจเย็นๆค่ะ คุณสามีค่ะ เฮ้ย บินชชแนน
Mhm.
แค่กินนก
Hm? Noch ein bisschen. Ja,
นกพิเชนนกบิเชน
ja, ja.
ตืด พอแล้วเนี่ย โอเค แล้วเดี๋ยวปูจะมามัดเป็นลูกนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่นี่ ลูกเล็กลูกใหญ่นี่แล้วแต่ชอบนะ สามีช่วยนะคะ ที่จริงทำคนเดียวก็ได้หรอก แต่อยากให้สามีช่วยไปงั้นแหละ นี่นะ ตัดเชือกออกหน่อยนะ เชือกมันยาว แล้วปูก็จะทิ่มลมออกนิดนึงนะ สามีชอบกวน
อืม
เอาลมออกแค่นิดเดียวจิ้มเข้าไปนิดนึง แค่นี้แหละเสร็จแล้ว เดี๋ยว ที่เหลือปูขอตัวทำให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยนะ นี่นะคะตอนนี้ปูก็ยัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ใครจะชอบลูกเล็กลูกใหญ่อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะแล้วปูก็จะทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันเนาะรอให้มันเปรี้ยวนะคะช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวนะคะมันจะเปรี้ยวช้าปูจะเอาไปวางไว้บนไฮซุ่งนะคะหรือฮีตเตอร์เนาะมันจะได้แบบเปรี้ยวเร็วหน่อยนะคะเพราะปูอยากกินแล้ว <laughs> ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบเปรี้ยวนะคะก็สามารถนำเอาไปทอดได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้มันเปรี้ยวเนาะ นี่นะคะ นี่ปูก็จะเตรียมเอาไปตากนะคะปูขอเอากระดาษไขรองนิดนึงนะคะเพราะว่าปูไม่อยากให้กระด้งมันเปื้อนเนาะ ขอตัดขอบนิดนึงมันใหญ่ไป ไม่ต้องสวยเนาะ นี่นะคะ ปูก็จะเอามาเรียงเนาะ แล้วปูจะเอาไปวางไว้บนฮีตเตอร์นะคะ โอ้ยพอดีเลย เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวปูจะไปวางที่บนฮีตเตอร์เนาะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ไส้กรอกอีสานปูตากไว้ประมาณ2วันแล้วนะเกือบ2วันยังไม่ถึง2วันหรอกปูวางไว้บนฮีตเตอร์นะคะตรงนี้จะเป็นฮีตเตอร์เนาะ แล้ววันนี้ปูจะลองย่างกินนะคะว่าเปรี้ยวหรือยังเนาะนี่นะคะไส้กรอกที่ปูตากเรียบร้อยแล้วก็เปรี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะปูแพ็คไว้อย่างละถุงเนาะถุงหนึ่งก็คือมื้อหนึ่งปูจะทำไว้อย่างนี้แล้วก็จะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะคือหิวเมื่อไหร่ก็จะเอามาทานนะเดี๋ยวปูจะย่างให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงแล้วจะเปรี้ยวอร่อยไหมนะ ปูลองย่างแค่3ลูกก่อนเนาะ สีสวยนะเนี่ยเห็นไหมอ่ะ โอ้ย นี่คือหลังจากที่เราย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปูจะลองหั่นให้ดูนะ ดูเนื้อข้างในกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกัน เอาลูกตรงกลางเลย นี่นะคะ หอมมากๆ อยากให้ โทรศัพท์ ปูอยากให้โทรศัพท์มีจมูกจังเลยเนี่ย จะได้ รู้ว่ามันหอมขนาดไหนนะคะ มันน่ากินมาก เรามาชิมกันนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไงลองไปทำดูนะคะ แล้วจะติดใจ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ปูลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า